มือใหม่แต่งหน้าไปทำงานลุคใสๆแบบนี้ค่ะบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วย
ค่ะ
makeup base เลยค่ะ ปรับโทนผิวให้สว่างแล้วต่อด้วยรองพื้นแป้งข้าวออร์แกนิกเขาคือแบบชอบใช้ตัวนี้บ่อยมาก
ค่ะ
มันเป็นงานผิว
มัน
everyday look อะเธอ ปกปิดเนียนเหมือนรองพื้นแต่ไม่หนักผิว ต่อด้วย contour แบบฝุ่นเลยค่ะสี
โทน
contour เขาจะเลือกสีโทนประมาณนี้ไม่เข้มจนเกิน
นะ
แล้วก็ไม่ได้ติดแดงจนเกินไป
ไป
ในวันเบาๆใสๆก็คือเหมาะเลย
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นอายแชโดว์นะคะโทนสีกันตายก็จะเป็นโทนน้ำตาล
ค่ะ
โทนส้มอิฐประมาณนี้เลย มันเข้าได้กับทุกสีผิว blend ให้ทั่วเปลือกตาเสร็จแล้วเขาก็จะไล่
เลย เสร็จ
layer ไปเรื่อยไล่
การ
layer คือใช้สีเดิมแหละแต่ว่าเน้นขอบเพิ่มความเข้มเอา
แต่ ตา
ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลย มาสคาร่าตัวนี้คือแบบปัดแล้วไม่ต้องติดขนตาเธอ เธอดูนะ โอ้โห ไฮไลท์เป็นไฮไลท์ที่ซื้อมาแล้วเกือบทิ้ง มันต้องใช้มือในการเราไปใช้แปรงมันไม่ค่อยติด
เกลี่ย
แกดูดิ มันจึ้งเกินงานตางานไฮไลท์เสร็จมาต่องานอายไลเนอร์ใครอยากได้ความหน้าละมุนไม่เข้มใช้เป็นอายแชโดว์สีเข้มๆนะคะ
งาน และ ใคร เกิน
มากรีดแทนอายไลเนอร์ on เลยค่ะ
ปัด blush
โทนสีนี้คือแบบ อืมมันหนัวมาก
ต่อไปก็งานลิปเลยค่ะ
Lip Tint Teddy Bear เบอร์สามสุกเนื้อนุ่มละมุนมาก Gucci Gloss ตัวนี้ใช้บ่อยสุด
เบอร์ และเธอ ใช้
ปัดคิ้วเลยค่ะ finish look จ้า แต่งได้ทุกลุควันนี้แต่งไวไปทำงานทันแน่นอน